ผู้มีประสบการณ์ เมื่อพูดถึงจิตวิญญาณที่แสดงร่างมาให้เห็นนั้น ปัจจุบันทางนักวิทยาศาสตร์ต่างประเทศเขาเชื่อและเขารู้เห็นจิตวิญญาณเป็นเรื่องธรรมดา เพราะนักวิทยาศาสตร์ล้วนแต่เป็นชั้นปัญญาชน ชนชั้นยอด ไม่ใช่ตาสีตาสาอย่างบ้านเราที่มีผู้สนใจน้อย ท่านพวกนี้หากไม่แน่ใจก็คงจะไม่ทุ่มเทเงินทอง ลงทุนลงแรงอย่างมหาศาล เพื่อใช้เวลาใช้ทุนทรัพย์ ค้นคว้าด้วยความอดทนเพียงเรื่องจิตวิญญาณ ตายแล้วเกิด การที่เขากล้าลงทุนก็เพราะเขาได้เห็นผลของปลายเหตุ เช่นเดียวกับเราเคยเห็น วิญญาณ หรือเห็นผีที่มาแสดงร่างให้เห็นอย่างชาวบ้านชาวเมืองเขาเห็นกันทั่วไป แต่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร มาจากไหน แม้แต่ข้าพเจ้าเองก็เคยเห็น กลางคืนในบ้านเวลาดับไฟมืดๆ เคยเดินกระทบไหล่ทำไมข้าพเจ้าจึงไม่หวาดกลัว รู้สึกเฉยๆ ธรรมดา เพราะคิดว่าผีก็เคยเป็นคนมาแล้ว ส่วนเราเป็นคนก็คงจะต้องเป็นผีในวันหนึ่งข้างหน้า ส่วนมากผีพบคน เพราะต้องการขอความช่วยเหลือให้แผ่ส่วนกุศลไปให้ มิได้เจาะจงจะหลอกให้หวาดกลัว ฉะนั้นทุกครั้งที่ข้าพเจ้าได้พบผีก็มักจะแผ่ส่วนกุศลไปให้ ในเมื่อเราได้สร้างบุญกุศลไว้พอที่จะแผ่ไปให้ได้ ก็จะเป็นกุศลแก่เราและวิญญาณที่รับ การที่นักวิทยาศาสตร์ต่างประเทศหันมาสนใจค้นคว้าพิสูจน์ในเรื่องจิตวิญญาณเหล่านี้ ก็ด้วยเหตุผลที่แน่ใจว่าเมื่อวิญญาณมีจริง ซึ่งก็รู้กันอยู่แล้ว แต่จะค้นคว้าหาต้นเหตุว่าวิญญาณนั้นเกิดมาได้อย่างไร นี่เป็นจุดที่นักวิทยาศาสตร์มุ่งทุ่มเทเวลาและเงินทองมากมาย เพื่อค้นคว้าจุดนี้มาเผยแพร่ให้โลกรู้ ต้นเหตุที่มาของวิญญาณมาได้อย่างใดยังเป็นสิ่งที่ลึกลับดำมืด พวกนักวิทยาศาสตร์ได้พยายามค้นคว้าหาต้นเหตุกันต่อไปด้วยความไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ซึ่งวันหนึ่งข้างหน้านักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายคงจะค้นพบต้นเหตุความจริงของวิญญาณทั้งหลายและนำมาให้รู้ให้เห็น คงใช้เวลาต่อไปไม่ช้าก็เร็ว ข้าพเจ้าอยากจะพูดถึงเรื่องทรงเจ้าเข้าผีในปัจจุบันนี้ที่มีมากมายหลายแห่ง เป็นโชคดีของข้าพเจ้าเมื่อเด็ก ป้าได้พาข้าพเจ้าไปพบประสบการณ์ด้วยตนเอง แต่เป็นเวลาที่ข้าพเจ้ายังเล็กอยู่ ขาดความสนใจในเรื่องนี้ เมื่อผู้ใหญ่พาไป เราก็ไป จะเป็นที่ไหน ข้าพเจ้าไม่สนใจ พอเกิดความสนใจขึ้น อยากจะสอบถามผู้ใหญ่ก็หมดโอกาส เพราะผู้ใหญ่ได้จากโลกนี้ไปหมดแล้ว เวลานั้นไม่ได้สนใจ เพราะอายุเพิ่งจะย่างเข้า8 ขวบ เมื่อผู้ใหญ่ผู้มีศักดิ์เป็นป้า พี่สาวของแม่ ชวนก็ไปด้วยเท่านั้น เดินทางไปไกลๆโดยเรือจ้าง สมัยก่อนนั้นสนุกสนานสำหรับเด็กรุ่นราวคราวเดียวกัน จำได้ว่าป้าได้นำข้าวสารหนึ่งกระจาดย่อมๆ แล้วมีไข่จำไม่ได้ว่าไข่ไก่หรือไข่เป็ด2 ฟอง ตั้งไว้บนกองข้าวสาร ซึ่งพูนไว้ในกระจาดให้สูง คนทรงเป็นผู้หญิงอายุกลางคน นั่งหลับตาบริกรรมอยู่ครู่หนึ่ง ก็แสดงกิริยาว่ามีวิญญาณเข้าสิง เรียกชื่อเด็กๆที่ไปด้วย 3-4 คน ถูก แล้วหันมาชี้ที่ข้าพเจ้า บอกว่าคนนี้ลูกแม่บุญใช่ไหม แล้ววิญญาณที่สิงก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น เล่าถึงความทุกข์ยากลำบาก สั่งให้ไปบอกว่าคิดถึงคนโน้นคนนี้ทางบ้าน ได้ทราบจากป้าว่าวิญญาณที่สิงนั้นเป็นญาติคนหนึ่งของพวกเราได้ตายไปแล้ว ได้มาเข้าฝันบอกว่าไม่มีความสุข มีความลำบากมาก เมื่อมาถึงปัจจุบันก็ยังเคยไปพิสูจน์เรื่องนี้มาหลายแห่ง ที่จริงก็มี ที่ไม่จริงก็มาก ขอจงใช้สติปัญญาของเราพิจารณาดูเองว่าควรเชื่อหรือไม่ควรเชื่อเพียงใด เรื่องวิญญาณ เรื่องผีนั้น เราควรมีจิตเป็นธรรม อย่าด่วนทึกทักลงความเห็นว่าไม่จริง การที่ข้าพเจ้าเขียนเรื่องวิญญาณ นั้น ข้าพเจ้ามิได้มุ่งหมายจะให้เชื่อเพื่อหาประโยชน์ใส่ตัว ข้าพเจ้าได้เขียนเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้ว เพื่อมิให้เรื่องจริงนั้นต้องมัวหมองไปกับเรื่องที่ไม่จริง จึงแยกเรื่องจริงเอาไว้ไม่ให้ผ่านแล้วก็สูญไป ท่านจะเชื่อหรือไม่อยู่ที่สติปัญญาของท่าน ทุกคนมีสติปัญญา ความรู้สึกเป็นอิสระเสรีของตัวเอง ข้าพเจ้าอยากจะเล่าเรื่องวิญญาณที่เกิดขึ้นแล้ว แม้ข้าพเจ้าจะเขียนมามากในชุดกฎแห่งกรรม แต่ก็ยังมีผู้อยากรู้อีกมาก วันหนึ่ง ต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2521 ข้าพเจ้ากับพวกเพื่อนๆ เราได้เดินทางไปบ้านคุณหญิงระเบียบสุนทรลิขิต หรือระเบียบโปตรนัน อยู่ตำบลวัดท่าพระ ถนนเพชรเกษม เขตธนบุรี ท่านเป็นที่ปรึกษาพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และเป็นอาจารย์ผู้บรรยายพระอภิธรรม และสมถวิปัสสนาศาลาธรรมาพิทักษ์ที่ลานอโศกในวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ วันนั้นเราได้พบคุณหญิงระเบียบสุนทรลิขิต และได้สนทนากับท่านถึงเรื่องวิญญาณ คุณหญิงท่านได้บอกว่า วิญญาณ นั้นหากเราได้ศึกษาพระอภิธรรมแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องลี้ลับแปลกประหลาดอะไร คุณประวัติได้ถามว่า ผมอยากทราบว่าครั้งแรกคุณหญิงได้พบกับวิญญาณที่ไหน แสดงกิริยาท่าทางอย่างไร คุณหญิงจึงเชื่อแน่ว่าเป็นวิญญาณ คุณหญิงฟังแล้วก็พูดขึ้นว่า ครั้งแรกเมื่อดิฉันอายุได้เพียง 13-14 เวลานั้นอยู่บ้านสวน ในหมู่บ้านสวนเรามีเด็กมาก ต่างก็มีอายุไล่เลี่ยกันเป็นส่วนมาก อยู่ในหมู่ญาติพี่น้อง เป็นลูกของลุง ลูกของอา ตกบ่ายพอแดดร่มลมเย็น เราก็วิ่งซ่อนหากันในสวน วิ่งกันอย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน เสียงหัวเราะ เสียงตะโกนอย่างร่าเริง เวลานั้นจวนพลบค่ำแล้ว พวกเด็กๆต่างก็ไปซ่อนตัวตามพุ่มไม้ ตอนนั้นดิฉันเป็นผู้หาเพื่อนๆเป็นผู้ซ่อนในสวนเงียบสงัดเพื่อนๆหายไปหมดดิฉันกู่ก็ไม่มีเสียงตอบรับคิดว่าคงจะหลบอยู่ในสวนก็เที่ยวหาความจริงพวกเพื่อนๆเขากลับขึ้นบ้านกันหมดแล้วดิฉันหลงเที่ยวหาอยู่คนเดียวเมื่อเดินผ่านดงกล้วยมองเข้าไปเห็นเด็กคนหนึ่งหน้าขาวผมประบายืนลับๆล่อๆอยู่ในดงกล้วยดิฉันก็เดินเข้าไปพอถึงตัวก็ใช้แขนตวัดคอพลางร้องว่าอยู่แล้วนึกว่าเป็นลูกของลุงเพราะรู้สึกเหมือนกันคล้ายๆกันมากทั้งเวลานั้นใกล้พลบค่ำแล้วแต่ทันใดร่างนั้นก็หายไปทันทีดิฉันก็สะดุ้งแต่ไม่ได้นึกกลัวนึกว่าเขาคงอยากมาเล่นด้วยนี่เป็นครั้งแรกที่ดิฉันได้พบวิญญาณในบ้านสวนจากนั้นดิฉันก็ได้แต่งงานกับเจ้าคุณซึ่งเจ้าคุณเป็นนักเรียนนอกกลับจากประเทศอังกฤษไม่นานเวลานั้นดิฉันมีอายุเพียง17ปีเจ้าคุณท่านไม่เชื่อเรื่องผีสางวิญญาณถ้าใครพูดถึงเรื่องวิญญาณท่านก็มักจะว่าเป็นเรื่องงมงายหลงเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้เพราะท่านจะเชื่อสิ่งใดก็ต้องมีเหตุผลไม่ใช่เชื่ออะไรง่ายๆดิฉันจำได้ว่าวันหนึ่งเป็นวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุดดิฉันต้องตื่นขึ้นเมื่อได้ยินเสียงเจ้าคุณเอะอะแต่เช้าจับหางเสียงได้ว่าเราเข้ามาได้อย่างไรประตูหน้าต่างก็ปิดและถือสิทธิ์อะไรเข้ามาในห้องของฉันดิฉันผงกศีรษะขึ้นดูว่าเจ้าคุณดุใครแต่เช้าเมื่อดิฉันเห็นก็ตกใจเพราะจำได้ว่าชายผู้นั้นคือคุณพ่อดิฉันเองจึงร้องบอกเจ้าคุณซึ่งกำลังกระทืบเท้าลงบนพื้นแสดงความโกรธที่ชายผู้นั้นไม่ตอบคำถามของท่านเมื่อดิฉันบอกว่าไม่ใช่คนอื่นเป็นคุณพ่อดิฉันเองเจ้าคุณสะดุ้งหยุดกระทืบเท้าทันทีพอดิฉันเรียกคุณพ่อพูดเท่านั้นก็หายไปนี่เป็นครั้งแรกที่ท่านเจ้าคุณมีความรู้สึกสงสัยในเรื่องวิญญาณว่ามีจริงหรือไม่มีต่อมาอีกครั้งสมัยก่อนนั้นยังไม่มีไฟฟ้าเข้าไปถึงบ้านสวนฝั่งธนบุรีเราต้องใช้ตะเกียงลานกันเป็นส่วนมากคืนนั้นท่านเจ้าคุณลุกขึ้นมาเอะอะกลางดึกดิฉันยังหลับอยู่พอได้ยินเสียงเจ้าคุณดิฉันก็ต้องตื่นขึ้นปรากฏว่าไม่รู้ใครมาเรียกให้ท่านเจ้าคุณลุกขึ้นบอกว่าไฟจะไหม้บ้านท่านเจ้าคุณยังไม่ยอมลุกขึ้นยังงัวเงียลืมตาไม่ขึ้นเพราะง่วงแต่แล้วก็ถูกฉุดจนตกลงมาจากเตียงแล้วรีบตาลีตะเหลือกลุกขึ้นก็เห็นตะเกียงลานหมดลานไฟกำลังลุกเป็นเปลวขึ้นสูงไหม้เสื้อนอกที่แขวนอยู่ข้างฝากำลังจะติดไฟเจ้าคุณตกใจรีบเอาผ้าขาวม้าพันมือแล้วคว้าตะเกียงลานกว้างไปกลางสนามและดับไฟตั้งแต่นั้นมาเจ้าคุณก็เชื่อว่าวิญญาณมีจริงสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์ในโลกมีแน่วิทยาศาสตร์ยังเข้าไม่ถึงแต่เมื่อได้ประสบเหตุการณ์ด้วยตนเองแล้วไม่มีปัญหาอะไรอีกต่อไปตั้งแต่วันนั้นเจ้าคุณก็เชื่อเรื่องวิญญาณเพราะได้ประสบกับตัวท่านเอง วันนั้นเราได้สนทนากับคุณหญิงท่านมากเรื่องด้วยกัน ข้าพเจ้าเพียงแต่หยิบยกบางตอนมาให้ท่านพิจารณาดูว่าสิ่งลี้ลับเรื่องวิญญาณในโลกมนุษย์นั้นมีจริงหรือไม่ ขอให้ท่านใช้สติปัญญาพิจารณาดูเองก็สามารถจะมองเห็นความจริงต่างๆที่เกิดขึ้นมาแล้ว ข้าพเจ้าได้นำมาเขียนขึ้น คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อย